สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จริงๆไม่มีอะไรมากแค่ระหว่างรอไปเรียนรอบบ่ายเนี่ยป่านก็อยากพาทุกคนมาดูว่าพกอะไรไปเรียนบ้างนะคะ หรือว่า what's in my bag นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าในกระเป๋าตุงๆที่เหมือนแบกบ้านอันนี้ป่านจะพาทุกคนมาดูแบบ no sponsor เลยตั้งแต่กระเป๋ายันของเยอะแยะที่อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าป่านแบกอะไรไปเรียนบ้างนะ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกก่อนอื่นก่อนใดกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นใบที่ป่านชอบมากๆ อันนี้ย้ำอีกรอบว่าซื้อมาเอง น่าจะเป็นของ just in case มั้งที่เขามีขายตามพวก Zen World อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครสนใจอยากแนะนำให้ไปดูมากๆ เพราะว่าชอบคอนเซ็ปต์ของเขา ถ้าจะไม่ผิดอะพวกหนังที่เขาเอามาใช้อะค่ะ มันจะสร้างจากพวกเส้นใยธรรมชาติ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น้ำหนักมันเบามากๆ แล้วก็ราคาเริ่มต้นคือไม่ถึงหลักพัน คือก็เกือบๆพันแหละ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ยาวๆ อีกอย่างหนึ่งคือดีไซน์ดีแล้วก็สีเขียวด้วย ซึ่งเป็นสีที่ป่านกำลังอินมากๆอยู่ตอนนี้ค่ะ ข้างนอกกระเป๋าปกติก็ต้องมีสิ่งนี้เลย ก็คือ hair clip นั่นเอง เปลี่ยนทุกวันให้มันเข้ากับกระเป๋าด้วย แล้วก็ให้มันเข้ากับชุดด้วย ก็คือกระเป๋าอะปกติป่านจะเปลี่ยนเกือบทุกวันเลยให้มันเข้ากับชุด ก็จะมีประมาณ 4-5 ใบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆ มันก็ไม่ได้จำเป็นป่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบใบไหนใช้แล้วชอบก็ใช้ไปยาวๆได้ก็ดีเหมือนกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของด้านในกันดีกว่า อย่างแรกที่ต้องเอาไปเลยก็คือร่มนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนใช่ปะ เข็ดมากกับการที่แบบไม่ได้เอาร่มไป เพราะว่าวันไหนที่ไม่เอาร่มออกไปอะฝนจะตก อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน อย่างที่สองเลยก็คือน้ำค่ะ คือเป็นคนที่ขาดน้ำไม่ได้จริงๆ แล้วก็แบบถ้าวันไหนเรียนเยอะก็จะเอาขวดใหญ่หน่อยไปเลย เพราะว่าแบบขาดน้ำไม่ได้ต้องจิบตลอดเวลา อย่างที่3ก็คือโทรศัพท์ที่เคสค่อนข้างเน่าแล้ว เคสอันนี้เป็นของ Skin Design หรือ Design Skin สักอย่างซื้อมาจากเกาหลีค่ะจำไม่ค่อยได้ อันนี้ชอบมากเพราะว่าจริงๆมันมีตรงที่เป็นแบบ card holder ด้วย แต่ด้วยความที่เขาเป็นกำมะหยี่ตรงเนี้ย คือมันจะค่อนข้างเลอะง่ายนิดนึง แล้วแบบว่าเวลาเราเช็ดทำความสะอาดอะไรเงี้ยน้องก็จะถลอกแหละ เดี๋ยวว่าจะหาอันมาเปลี่ยน ส่วนมือถือนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรุ่น 12 ธรรมดา จริงๆข้างในมันเป็นสีขาวเห็นปะเป็นสีที่ป่านชอบเลย อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เวลาไปเรียนเลยก็คือ iPad ค่ะ อันนี้ป่านใช้เป็น iPad Air ไม่แน่ใจว่ารุ่นสีหรือเปล่าเป็นสีม่วง จริงๆตอนแรกจะซื้อสีขาว ไม่แน่ใจว่ามันชื่อ Star อะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่ว่าของมันหมด แล้วคือ iPad เก่าอ่ะมันก็เจ๊งแล้วต้องรีบซื้อมาเปลี่ยน นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมได้สีม่วง แล้วก็เคสอันนี้ชอบมาก ไม่แน่ใจของแบรนด์อะไร แต่คิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเพราะว่าเขาทำ product อย่างอื่นด้วย มันเป็นตัว M อันเนี้ย ถ้าใครรู้เมนมาบอกหน่อยนะคะ เผื่อจะได้แบบว่าแจกพิกัดไปด้วย คือชอบเพราะว่าโอเคหนึ่งเลยมันเป็นแบบปิดครัวทั้งเครื่อง สองเลยคือตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะ มันจะมีเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นรูๆเว้าๆ คือมันทำให้เราสามารถหมุนเคสได้ คือบางทีก็ตั้งแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะตั้งแนวนอนแบบนี้ก็ได้ คือสะดวกมากชอบค่ะ ส่วนที่ติดที่มันไว้ใส่ pencil ตรงนี้ต้องซื้อแยกนะคะ แต่ก็แนะนำเลยเพราะว่าซื้อมาแล้วมันแบบใช้ครบมากๆ ฟังก์ชันได้ดีเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างมาถึงของแบบว่าสารพัดของจุกจิก อันแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือ AirPods นั่นเองค่ะ เคสอันนี้ซื้อมาจากเกาหลีเหมือนกัน เป็นของ Romane Corp หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม คิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นกัน เพราะว่าลายของเขาน่ารักหลายอันมากๆ
จ้าเข้ามาเลยจ้า
แล้วก็ในกระเป๋าอะค่ะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไร เหมือนมีการแบ่งเป็น section อยู่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ตรงนี้จะมีซิปด้วย ส่วนตรงนี้ไม่มีซิป ตรงที่ไม่มีซิปก็จะใส่พวกของที่ปกติหยิบมาใช้บ่อยมากๆ เยอะมาก อันแรกเลยก็คือจะเป็นสเปรย์ไว้พ่นจมูกเฉยๆ เพราะว่าเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายมาก แล้วก็จมูกค่อนข้างไว อันนี้ดูเขรอะๆหน่อย มันจะเป็นเขาเรียกอะไรน้ำตาเทียมหรือว่ายาหยอดตาที่ไว้หยอดเวลาตาแห้ง อันนี้ไปเอามาจากคลินิกหมอ มันก็เลยจะอยู่ในสภาพนี้ เพราะว่ามันมี label ด้วย อันที่ 3 ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ เคสอันนี้ซื้อมาจาก Sanrio นะคะ เผื่อใครอยากตาม คือดีมาก เพราะว่ามันจะเป็นสุญญากาศ แล้ว 2 คือมันน่ารัก แต่ข้อเสียคือพอมันเล็ก ฉีดนิดเดียวมันก็จะหมดแล้วต้องคอยเติมตลอด อย่างต่อมานะคะก็คือเป็นลิปนั่นเอง เวลาออกไปข้างนอกป่านไม่ได้พกเครื่องสำอางอย่างอื่นออกไป ก็คือจะพกไปแค่ลิปที่ไว้เติม แต่ว่าช่วงที่แบบว่าหน้าเป็นรอยเยอะๆอะไรเงี้ยก็มีพก cushion บ้าง แต่ว่าช่วงนี้ขี้เกียจพกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋ามันจะเต็มเกิน ลิปอันแรกที่ใช้หลายคนน่าจะคุ้นมากเลย ก็คือเป็นของ 3CE สไตล์นันดานั่นเองค่ะ สี Cashmere Nude นะคะ อันนี้ใช้บ่อยมากก็คือใช้เป็นลิป base อันที่ 2 เลยก็คือจะเป็นของ Gucci Beauty ค่ะ อันนี้เป็นสีแดงแบบแดงมากแต่ว่าชอบเอามาทาข้างในปากเบอร์ 504 เผื่อใครอยากไปลองดู อันนี้เนื้อก็ดีค่ะ มันจะเป็นแบบ matte นิดๆ แต่ว่าไม่แห้งเกิน เอามาทาข้างในปากแล้วก็ blend ให้มันเบลอๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างต่อไปเลยก็คือยาดม คิดว่าหลายคนน่าจะต้องพกเหมือนกัน ป่านใช้เป็นโปยเซียน ต้องโปยเซียนเท่านั้น คือชอบดมพิมเสนมากกว่าแบบอื่นอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ลืมบอกไปว่ายาดมจริงๆปกติไม่ได้ดมบ่อยแต่ว่าต้องพกเพราะว่าเผื่อบางทีถ้าปวดหัวอะไรเงี้ยไม่รู้มีใครทำเหมือนกันไหมก็เอามือจิ้มๆไปตรงพิมเสนแล้วก็เอาไปนวดหัวป้ายจมูกอะไรอย่างงี้คือมันใช้ได้หลาย purpose มาก อย่างสุดท้ายน่าจะสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเยอะจริงๆ อย่างสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นพวก item ส่วนตัวจริงๆก็ไม่ได้ส่วนตัวขนาดนั้นก็จะมีพวกแบบกุญแจอะไรอย่างงี้เนาะคงไม่ต้องโชว์แล้วก็เป็น card holder ค่ะอันนี้ใช้เป็นของ Tory Burch ถ้าจำไม่ผิดก็จะวางทั้งหมด เอาไว้ตรงนี้ น่าจะหมดแล้ว จริงๆเวลาออกไปข้างนอกบางทีก็จะพกแมสไปเผื่อด้วยเผื่อว่าฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้แต่ว่าหลักๆก็เวลาไปเรียนก็จะพกประมาณนี้ค่ะพกให้ครบเหลือดีกว่าขาด นี่แล้วถ้าเอาของทั้งหมดมาวางก็จะได้ประมาณนี้คือเต็มโต๊ะเลยแต่ว่าก็ยังสามารถอัดเข้าไปในกระเป๋าใบหนึ่งได้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ What's in my bag ในเวอร์ชั่นที่ออกไปเรียนนะคะ คิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะพกของคล้ายๆกันหรือเปล่า ใครมีไอเทมไหนที่ใช้อยู่เหมือนกัน หรือว่ามีไอเทมไหนที่รู้สึกว่ามันต้องมีแต่ว่าป่านยังไม่มีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เผื่อว่าจะไปซื้อตามค่ะ แล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนให้channel ป่านนิดนึงนะคะทุกคน จะมาลงไม่ค่อยเป็นเวลาก็ไม่อยากให้พลาดคอนเทนต์ไปค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ มาแบบสั้นๆ มาทำให้ดูว่าพกอะไรไปเรียนบ้าง ถ้าใครอยากให้ทำ What's in my bag เวอร์ชันอื่นๆอีก หรือว่าอยากให้พาไปดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะทุกคน ไปเรียนแล้วนะ บ๊ายบาย